สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ย่ากับหลานนะคะ ก็พาครอบครัวนะคะ มาที่ เขาล้อมหมวกนะคะ เพื่อมาไหว้เจ้าพ่อเขาล้อมหมวก ที่กองบินห้า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันนี้ครอบครัวของเรานะคะ ก็พากันมานะคะ ไหว้แล้วก็ขอพรเจ้าพ่อเขาล้อมหมวกนะคะ เรามาก่อนหน้านี้ตอนที่จัสมินนะคะ อายุเก้าเดือนนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาอีก น้องจัสมินก็อายุ หนึ่งขวบ หกเดือนแล้วค่ะ เราก็มาเจอกับน้องค่างที่น่ารักนะคะ จัสมินก็ชอบและตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ เราไปให้อาหารกันนะคะ นี่ก็เป็นของแถมนะคะ เป็นค่างที่น่ารักนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะ ก็เอาอาหารมาให้นะคะ แล้วก็ยังให้จัสมินด้วยนะคะ มาดามน่ารักมากเลยนะคะ น่าจะเป็น เป็นถั่วนะคะ ซึ่งเธอนำมาเองนะคะ แล้วก็แบ่งให้จัสมินให้กับค่างนะคะ แสดงว่าเคยมาหลายครั้งแล้วแน่นอนนะคะ ค่างก็น่ารักมากเลยนะคะ กินอิ่มก็นอนหลับสบาย ลงมาให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้ชื่นชมกันตลอดเลยนะคะ แล้วตอนนี้น้องจัสมินก็หนึ่งขวบหกเดือนนะคะ วันนี้ก็มาไหว้นะคะ เจ้าพ่อเขาล้อมหมวกด้วยตัวเองนะคะ ครั้งที่แล้วมานะคะ น้องได้เก้าเดือนนะคะ วันนี้โตแล้วนะคะ เมื่อไหว้เจ้าพ่อเขาล้อมหมวกเสร็จแล้วนะคะ น้องก็เดินไปเดินมานะคะ สำรวจสิ่งต่างๆนะคะ ทุกคนก็ไหว้ขอพรกันนะคะ น้องก็มายะมายกช้างนะคะ สรุปว่ายกไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ขอพรกันเรียบร้อยนะคะ ครั้งหน้าเราก็จะมาอีกนะคะ เพราะว่าเราขอเอาไว้นะคะ ไม่บอกนะคะว่าขออะไรนะคะ ถ้าเราสมหวังเราก็จะมานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ ตรงนี้ก็กลับมาเป็น แวะข้างทางนิดนึงนะคะ เพราะว่าจัสมินเป็นคนที่ชอบสัตว์มาก ไม่ว่าจะเป็นปูนปั้นหรือว่าสัตว์จริงนะคะ น้องจะชอบมากนะคะ เห็นที่ไหนหยุดก็ต้องหยุดให้เธอได้เข้าไปนะคะ เพื่อความสุขของเธอ วันนี้เธอก็ไม่สบายด้วยนะคะ มีน้ำมูกไหลนะคะ มีไข้ขึ้นเป็นระยะระยะนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะว่าเรื่องเที่ยวสำคัญที่สุดนะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ